สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ยายนันก็อยู่คอกงัวเนาะจ้า สองคนตายายอยู่คอกงัว มาเตรียมเอาหญ้าใส่รางไว้ให้งัวยามมื้อแลง ฟันต้นกล้วย ต้นกล้วยที่ว่าเฮากินเคี่ยกินหน่วยสุกมาแล้วเนาะพี่น้อง อย่าทิ้งพี่น้องมีประโยชน์ เอามาฟันใส่รางให้งัวเฮากินมันก็กินหมดนั่นล่ะ แทนหญ้า มื้อนี้สองคนตายาย พ่อใหญ่ลิ้นเรามาไถขี้งัวเด้อพี่น้อง ไถขี้งัวในคอก เพื่อที่ว่าเตรียมจะเอาไปเฮ็ดปุ๋ย เตรียมที่จะทำปุ๋ยหมักใส่ EM ใส่กากน้ำตาล ถ้าผู้ใดมีขี้งัวหลายๆ คืออันของยายนันก็ลองเฮ็ดแบบยายนันเบิ่งเด้อพี่น้อง นี่มีแต่ขี้งัวพุ้น แน่นเปี้ยเลยขี้งัวเป็นร่องเต็มหมดเลย ใส่รถไถน้อยปั่น ข้างเฮาไถบ่ได้ เฮาก็ขุดลอกออกเนาะพี่น้อง เพื่อที่รถไถเฮาสิเข้าไถได้ทุกซอกทุกมุมทุกแจ คอกเฮามันกว้าง เฮาก็แบ่งเป็นสองล็อกเนาะพี่น้อง ล็อกนี้เฮาไว้ให้งัวอยู่ แต่ว่าสำหรับล็อกนี้เฮาปล่อยไว้ เว้นไว้ เปลี่ยนกัน ปีนี้เอาขี้งัวฝ่ายนี้ ปีหน้าก็เอามาไว้ฝ่ายนี้ เอาขี้งัวหมดแล้ว แล้วก็เฮาก็สิมาโกย ปีหน้าเฮาก็สิมาโกยฝั่งนี้ คนก็สิไถเนาะพี่น้องเนาะ ไถน้อย เตรียมที่สิรดน้ำกากน้ำตาล EM ให้มันเป็นปุ๋ยหมัก แล้วเฮาก็สิไปใส่พืชผัก ใส่หญ้า ใส่หยังในสวนเฮาเนาะพี่น้อง ประหยัดค่าใช้จ่าย ประหยัดปุ๋ย คลิปนี้ก็จะมีประโยชน์ต่อเกษตรกรสำหรับผู้ที่เลี้ยงงัวนำกัน คือกันกับยายนันก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่ง ลองเฮ็ดคือกันเบิ่ง ลองซื้อรถไถน้อยมาเฮ็ดเบิ่ง มันสิประหยัดแรงงานเฮา มันสิบ่เมื่อยหลาย แต่กี้ผู้ข้าก็ขุดเอาแหละ ขุดบ่ไหวก็หาเครื่องทุ่นแรงติละบัด หาเครื่องทุ่นแรง เบาแฮงเฮา ไถปั่นไปเรื่อยๆ พรวนเช้าพรวนแลง รดน้ำ รดน้ำกากน้ำตาล น้ำกากน้ำตาล น้ำ EM ให้มันเป็นปุ๋ยหมัก มันแห้งเฮาก็โกยใส่สอบ เฮาก็เอาไปใส่หญ้าใส่หยังเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นหญ้าในสวนพุ้น หญ้าอยู่ในสวน ทั้งหญ้าทั้งบักทุเรียน ใส่บักทุเรียนนำแน่ล่ะ ใส่ทุกอย่างพี่น้อง ใส่ทุกอย่าง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้อง เพื่อว่ามันมีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้อง ลองดู ลองดู มื้อนี้ก็ลาไปก่อน ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ลาไปก่อนจ้า